สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆหล่อๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นสายออฟโรดนะครับ สายเที่ยวสายออฟโรดสายเดินป่าไม่ควรพลาดครับคันนี้รถสภาพดีครับมิตซูบิชิสตราด้าสี่ประตูโฟร์วิลครับคันนี้เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเกียร์ดีเลยนะครับยกสูงครับ สภาพดีมากรถไม่ค่อยได้ใช้ครับใช้น้อยเจ้าของไม่ค่อยได้มีเวลาใช้นะครับ สายจอดแล้วส่วนใหญ่ครับใช้น้อยสภาพดีมากเลย แทบไม่มีตำหนินะครับภายในสภาพดีเบาะหุ้มหนังเกียร์ธรรมดาห้องโดยสารสะอาดสะอ้านสมบูรณ์มากๆครับ พร้อมใช้ได้เลย เล่มเอกสารทะเบียนชุดโอนครบกับราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับรถยกสูงครับเจ้าของทำมาเรียบร้อยแล้วครับดูแลอย่างดีเลยครับคุ้มๆเนี่ยรีวิวดูกันรอบๆคันกันนะครับสวยเดิมทั้งคัน บอดี้เดิมๆเลยไม่มีชนหนักครับมี แค่ด้านหลังซ้ายหน่อยเดียวครับท้ายกระบะหลังซ้ายหน่อยเดียวมีรอยนิดเดียวครับรอยบุบนิดเดียวครับดูตามรูปนะครับ นอกนั้นสมบูรณ์ทั้งคันนะบอดี้ดีไม่มีชนหนักสนใจสามารถไปดูทดลองขับกันได้พิกัดดูรถอยู่จังหวัดเชียงราย ยกสูงเอาไว้เที่ยวป่าลุยป่าขี่ขึ้นเขาได้สบายครับ ไปเที่ยวไปแคมป์กันสบายๆเลยสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเจ้าของขายเองคุ้มค่าราคาดีแน่นอนตามในคลิปนี้เลยนะครับเบอร์โทรจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับ สามารถสายตรงเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคุ้มๆสวัสดีครับ